สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกข้อมูลน่ารู้กันอีกครั้งนะคะ วันนี้เป็นเรื่องใกล้ตัวเรามาก ๆ โดยเฉพาะบ้านเราที่อากาศร้อนเนอะ เรื่องระบบปรับอากาศหรือแอร์เนี่ยแหละค่ะ
ครับผม
คือเปิดกันประจำให้ความเย็นสบายก็จริง แต่ก็เป็นตัวที่ใช้พลังงานเยอะมากเหมือนกันนะคะ
ใช่เลยครับ ระบบแอร์เนี่ยจำเป็นนะฮะ แต่ก็กินไฟเป็นสัดส่วนที่สูงมากในอาคารทั่วไป วันนี้เราจะมาลองดูกันครับว่า คู่มือการอนุรักษ์พลังงานในระบบปรับอากาศเนี่ยเขามีหลักการ มีแนวทางอะไรบ้าง ที่เราพอจะเอาไปปรับใช้ได้จริง ๆ โดยเฉพาะกับอาคารขนาดกลางขนาดเล็กนะครับ
อืมเงินเป้าหมายวันนี้ก็คือทำความเข้าใจหลักการมันก่อน แล้วก็หาทางเพิ่มประสิทธิภาพ ลดการใช้พลังงานแอร์แบบยั่งยืนใช่ไหมคะ
ประมาณนั้นเลยครับ
ก่อนอื่นอาจจะต้องย้อนไปนิดนึงไหมคะว่าทำไมเราถึงต้องพึ่งแอร์กันขนาดนี้
อ๋อ พื้นฐานเลยคือ ร่างกายเราเนี่ยมันผลิตความร้อนตลอดเวลาครับ ประมาณสัก 176 วัตต์ หรือ 600 BTU ต่อชั่วโมงได้
โห เยอะเหมือนกันนะคะ
ครับผม ทีนี้เครื่องปรับอากาศก็เข้ามาช่วยรักษาสมดุลทั้งอุณหภูมิ ความชื้นสัมผัส ให้มันอยู่ในจุดที่เราสบาย อย่างบ้านเราก็อาจจะตั้งไว้แถวๆ 24 องศา ความชื้นสัก 55%ประมาณนี้ครับ
ค่ะ
ส่วนการทำงานหลักๆ ของมันก็คือ อาศัยวัฏจักรทำความเย็นง่าย ๆ เลยครับ มีสารทำความเย็นวิ่งวนไป รับความร้อนในห้องที่เครื่องระเหยหรือ evaporator นะครับ แล้วก็ถูกอัดด้วยคอมเพรสเซอร์ให้ความดันอุณหภูมิสูงขึ้น แล้วก็ไปปล่อยความร้อนทิ้งที่เครื่องควบแน่นหรือคอนเดนเซอร์ ก่อนจะลดความดันลงด้วยวาล์วแล้วก็วนกลับไปรับความร้อนใหม่แบบนี้ไปเรื่อยๆครับ
อ๋อ พอเห็นภาพรวมการทำงานพื้นฐานแล้วค่ะ ทีนี้กลับมาที่เรื่องสำคัญของเรา การประหยัดพลังงาน ในคู่มือมีแนวทางหลักๆ อะไรบ้างคะ
ครับ เขาแบ่งเป็นกลุ่มใหญ่ ๆ ได้ 3 กลุ่มครับ 1 คือการควบคุมแล้วก็การใช้งานให้มันมีประสิทธิภาพ 2 คือการออกแบบแล้วก็การเลือกใช้อุปกรณ์ และ 3 อันนี้ก็สำคัญคือการบำรุงรักษาครับ
น่าสนใจค่ะ งั้นมาดูที่กลุ่มแรกกันก่อน การควบคุมและใช้งานให้มีประสิทธิภาพ เราทำอะไรได้บ้างคะ
มีหลายเทคนิคเลยครับที่น่าสนใจมาก ๆ คือการปรับตั้งอุณหภูมิน้ำเย็น หรือที่เรียกว่า chilled water reset หลักการก็คือ พอภาระทำความเย็นมันลดลง อย่างเช่น ตอนกลางคืน หรือว่าคนในอาคารน้อยลง เราก็ปรับอุณหภูมิน้ำเย็นที่จ่ายเข้าอาคารเนี่ยให้มันสูงขึ้นนิดหน่อยได้
อ๋อ
ครับ ผลก็คือคอมเพรสเซอร์มันไม่ต้องทำงานหนักเท่าเดิม ไม่ต้องพยายามลดอุณหภูมิน้ำให้ต่ำมากๆตลอดเวลา ก็ประหยัดพลังงานไปได้ครับ
หมายความว่าปรับการทำงานของเครื่องให้มันเหมาะกับความต้องการจริงๆณเวลานั้นๆ ไม่ใช่ตั้งค่าเดียวแช่ไว้ตลอด
ใช่เลยครับ ถูกต้องครับ แล้วก็มีอย่างอื่นอีก เช่น การปรับตั้งอุณหภูมิน้ำระบายความร้อน หรือ condenser water reset อันนี้จะดูสัมพันธ์กับอุณหภูมิกระเป๋าเปียก หรือ wet bulb temperature ของอากาศข้างนอก พูดง่ายๆ คือ ดูว่าอากาศตอนนั้นมันช่วยระบายความร้อนให้น้ำได้ดีแค่ไหน ถ้าอากาศแห้งๆ เย็นๆ หน่อย เราก็ปรับลดอุณหภูมิน้ำที่เข้าคอนเดนเซอร์ได้ ช่วยให้ชิลเลอร์ทำงานสบายขึ้น
อืมหือฟังดูฉลาดขึ้นนะคะ
ครับ แล้วก็มีพวกการทยอยเพิ่มภาระหรือ soft loading คือค่อยๆ เพิ่มการทำงานชิลเลอร์ ไม่ใช่เปิดพรวดเดียวเต็มที่ อันนี้ช่วยเลี่ยงช่วง peak load ได้ หรือถ้ามีชิลเลอร์หลายตัว ก็มีเรื่องการจัดลำดับการทำงานหรือ chiller sequence ให้เครื่องมันทำงานในจุดที่ประสิทธิภาพสูงสุดตามภาระจริงนะตอนนั้น ซึ่งทั้งหมดนี้ถ้ามีระบบจัดการพลังงานอาคารหรือ EMCS เนี่ย มันจะช่วยจัดการได้ดีมากครับ เหมือนมีสมองกลคอยควบคุม
ค่ะ ฟังดูใช้เทคโนโลยีช่วยเยอะเหมือนกันนะคะ ให้มันเหมาะกับสถานการณ์จริง ทีนี้กลุ่มที่2ล่ะคะ การออกแบบกับเลือกอุปกรณ์ อันนี้คงต้องคิดตั้งแต่แรกเลย
ถูกต้องครับ อันนี้สำคัญตั้งแต่เริ่มเลย คือเลือกชิลเลอร์หรือแอร์ที่มันประสิทธิภาพสูงสูงตั้งแต่ต้น ดูง่ายๆก็จากค่า EER ยิ่งสูงยิ่งดี หรือค่า kW per ton ยิ่งต่ำยิ่งดี เดี๋ยวนี้ก็มีฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 เป็นมาตรฐานช่วยได้เยอะครับ
ค่ะ อันนี้คุ้นเคยกันดี
อีกเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กัน คือระบบการจ่ายลมหรือจ่ายน้ำเย็น ลองพิจารณาระบบที่มันปรับเปลี่ยนปริมาณได้ อย่างเช่น VAV หรือ Variable Air Volume ที่ปรับปริมาณลมได้ หรือ VWV Variable Water Volume ที่ปรับปริมาณน้ำเย็นได้ตามภาระจริงในแต่ละพื้นที่ พวกนี้จะดีกว่าระบบเดิมๆที่เป็นแบบปริมาตรคงที่ ที่ชอบใช้วาล์ว3ทางนะครับ
อ๋อ แบบนั้นคือพัดลมกับปั๊มทำงานเต็มที่ตลอดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มันก็เปลืองพลังงานโดยไม่จำเป็น โดยเฉพาะช่วงที่ภาระน้อยๆ
การเลือกระบบ VAV หรือ VWV นี่น่าจะมีผลมากกับพลังงานพัดลมปั๊มนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นอาคารเก่า การจะเปลี่ยนระบบนี่อาจจะลงทุนสูงเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ อันนี้ก็ต้องพิจารณาเรื่องการลงทุนความคุ้มค่าประกอบกันไป แต่ถ้าเป็นอาคารใหม่ หรือว่าตอนที่มีการปรับปรุงใหญ่ ๆ การเลือกระบบพวกนี้ก็เป็นการลงทุนที่มักจะคืนทุนได้ในเวลาไม่นานนะครับ จากค่าไฟที่ประหยัดได้
ค่ะ
ทีนี้มาถึงกลุ่มสุดท้ายที่สำคัญมากๆ ไม่แพ้กันเลย ก็คือการบำรุงรักษาครับ
อันนี้ดูเหมือนเป็นเรื่องพื้นฐานมากๆเลยนะคะ แต่ก็คงสำคัญมากจริงๆ ใช่ไหมคะ
สำคัญอย่างยิ่งยวดเลยครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่ทำได้เลยนะฮะ คือการทำความสะอาดสม่ำเสมอ ทั้งแผ่นกรองอากาศไม่ให้มันตันจนลมผ่านไม่ได้ แผงคอยร้อนคอยเย็น ให้แลกเปลี่ยนความร้อนได้ดี หรือท่อในคอนเดนเซอร์ไม่ให้มีตะกรันเกาะ ผมเคยเจออาคารที่แบบแผ่นกรองนี่ตันสนิทเลย ลมแทบไม่ออก อันนั้นคือเปลืองพลังงานมหาศาลครับ
นึกภาพออกเลยค่ะ เหมือนแอร์ที่บ้านถ้าเราไม่ล้างฟิลเตอร์เลยมันก็ไม่ค่อยเย็น แล้วก็กินไฟเพิ่ม
หลักการเดียวกันเป๊ะเลยครับ รวมไปถึงการตรวจสอบตามรอบด้วยนะฮะ ทั้งราย 6 เดือนรายปี เช็คระดับสารทำความเย็น อุณหภูมิ ความดัน การทำงานของอุปกรณ์ควบคุมต่างๆ พวกนี้ช่วยให้เราเจอปัญหาเล็กๆ น้อยๆ ก่อนที่มันจะลุกลามทำให้เปลืองไฟมากขึ้น หรือทำให้อุปกรณ์เสียหายหนักได้ครับ
ฟังดูมีเหตุผลมากๆ เลยค่ะ แล้วในทางปฏิบัติล่ะคะ จากกรณีศึกษาในคู่มือ การทำตามแนวทางพวกนี้มันช่วยประหยัดได้จริงแค่ไหนคะ มีตัวอย่างชัดๆไหม
ชัดจี๊ดเลยครับ มีตัวอย่างอย่างกรณีศึกษาแรกเนี่ย แค่ล้างคอนเดนเซอร์ให้สะอาด กับปรับเรื่อง Chill Water Reset ให้เหมาะสมก็ลดการใช้พลังงานไปได้เป็นหมื่นกิโลวัตต์ชั่วโมงต่อปีเลยนะครับ คิดเป็นเงินก็หลายหมื่นบาท
โห
พอจะจ่ายค่าไฟให้บ้านสัก 5-6 หลังได้ทั้งปีเลยนะฮะ
โห เยอะมากค่ะ
หรืออีกกรณีที่เปลี่ยนจากระบบน้ำเย็นคงที่ ไปเป็นแบบปรับปริมาณน้ำหรือ VFVW ก็ลดพลังงานที่ปั๊มใช้ลงไปได้มากเลย แล้วก็มีระยะเวลาคืนทุนแค่ประมาณ 2-3 ปีเองครับ
ว้าว เห็นตัวเลขแล้วน่าสนใจมากเลยค่ะ แค่การควบคุมดีๆ กับการดูแลดีๆ ก็สร้างความแตกต่างได้ขนาดนี้เลย
ใช่ครับ คือการเพิ่มประสิทธิภาพระบบปรับอากาศเนี่ย มันไม่ได้หมายความว่าต้องทุ่มเงินกับเทคโนโลยีล่าสุดเสมอไปนะฮะ การควบคุมที่ฉลาด การเลือกอุปกรณ์ที่เหมาะสมตั้งแต่ต้น และหัวใจสำคัญเลย คือการบำรุงรักษาอย่างสม่ำเสมอ ตามสภาพการใช้งานจริง สิ่งเหล่านี้แหละครับ พอมันรวมกันก็สร้างความเปลี่ยนแปลงและก็ประหยัดพลังงานได้อย่างยั่งยืน ซึ่งแนวทางพวกนี้ก็สอดคล้องกับมาตรฐานสากลอย่าง AHRSI หรือว่ากฎกระทรวงด้านการอนุรักษ์พลังงานของไทยเราด้วยครับ
วันนี้ได้มุมมองเรื่องการประหยัดพลังงานแอร์ที่ชัดเจนขึ้นเยอะเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สุดท้ายนี้มีอะไรอยากฝากให้ไปคิดกันต่อไหมคะ
ครับผมก็อาจจะลองกลับไปสำรวจ หรือตั้งคำถามกับระบบแอร์ในอาคารที่เราใช้งาน หรือที่เราดูแลอยู่ก็ได้ครับ ว่า เอ๊ะ ตอนนี้มีการควบคุมการตั้งค่า หรือการบำรุงรักษาที่มันสอดคล้องกับหลักการเหล่านี้มากน้อยแค่ไหน เพราะบางทีการปรับปรุงในจุดเล็ก ๆ ที่เราอาจจะมองข้ามไปเนี่ย มันอาจจะนำไปสู่การประหยัดพลังงาน แล้วก็ค่าใช้จ่ายที่เราคาดไม่ถึงก็ได้นะครับ